มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักเสดงสาวโบกมือลาเมืองไทย ล่าสุดบินไปรักษามะเร็งที่จีนแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นุกสุธิดานักแสดงชื่อดังกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งไทรอยด์มานานถึง 4 ปีนะคะ หลังจากที่เธอได้รับการรักษาและผ่าตัดมาแล้ว1ครั้ง รวมถึงการทำคีโม แต่ว่าช่วงหลังมีการตรวจพบว่ามะเร็งกำลังกลับลุกลามอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยตอนนี้มีการกระจายไปบริเวณคอถึง 4 จุด เธอเองเผยว่าเตรียมบินไปรักษามะเร็งที่ประเทศจีน ล่าสุดนะคะนุกได้แพ็คกระเป๋าออกเดินทางไปที่จีน และเข้ารับการรักษามะเร็งที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่ กวางโจวสแตมฟอร์ด ท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้เธอมากมายค่ะ ทางทีมงานเองขอส่งกำลังใจให้คุณนุกนะคะ ขอให้คุณนุกหายไวๆและกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ